ตอนจบของกรรมฐา,านสี่สิบเพื่อได้แก่อรูปสี่คำว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจรารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพระกรรมฐา,านสี่สิบไม่จบก,กันวันนี้ <c oughs> อรูปสี่ก็ได้แก่อรูปประชนที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุาคคลใดท่านได้อรูปประชน <c oughs> แม้ถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นารูปภพอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองพระองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอารารดาบท่านท่านอุทักดาบททั้งสองท่านในเวลาจะตายท่านเข้าฌานเป็นารูปฌานเพราะเวลานั้นคาว่านิพพานยังไม่มีต่อมาองค์สมเด็จพระจนสียส่งค้นควา้าถึงอริยสัจ พบอารมณ์ของพระนิพพานแล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วเพ <c oughs> ยงได้ทรงระลึกถ,ถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหากว่าท่านอาจารย์ทั้งสองพู้ทรงอรูปฌานถ้าฟังพระธรรมเทศนาเขาองสมเด็จพระวิชิตามารเพียงโดยย่อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้ไรบรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทั้งนี้เพราะว่าอารูปประชันมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆะนิพานแต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอารูปประพรมเป็นพรมที่หาอุตตะสําหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบ,รรบาททิแก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชิพหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าชิหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจึงกว่าจะหมดกําลังของชัยก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเส้นดายคนที่จะได้บรรลุมาผลก็ไม่ได้สำหรับสำหรับอรูปฌานนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติททรงจิตก็้าอว่อรูปฌาน แล้วก็ใช้มิประสนายานเขาองค์สมเด็จพระวิชิตามารเข้าช่วยก็มีเวลาไม่ช้าก็จะได้สําเร็จอรหัตผลถ้าสําเร็จเป็นพระได้ยเจ้าตั้งแต่พระนาคาม,มีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายานจัดว่าเป็นฌานที่มีความสําคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่อ่อ์สำเร็จพระจอำตราปรมศเสนาจะทรงดับขันเขาสู่ทัพปรินิพานก็ทรงเริ่มเข้าทะเลชันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เป็นรูปวิชันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอารูปวิชันเมื่อจิตเข้าถึงอรูปวิชันมีอารมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาในงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าพุทุกวเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสมบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามนุนีก็ถอยลงมาอยู่ในชานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นชานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหายทยขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมาสัดนดาหที่เต็มบรดความบริสุทธิ์ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพานยุ่งไหม เราฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายงไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นํำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับพระปลากรวัทราพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาแต่ก่อนอยาหลับก็พูดกันเสจบเลยก่อนก็เรียกว่าฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัติในรูปประชาจนถึงงต้องถึงวิปัสสนาปฏิสัมมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดหรือจะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปดซึ่งมีคัดเศษอยู่แล้วถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมมิทายานไปเลย ก็ตามธรรมดาถ้าพูดสด่วนใดพูดทั้งชาญโลกีก็ยังพูดทั้งชาญโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มันดา่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ไง,ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกชิ้นหนึ่งสำหรับอรูปิชาในมีสี่อย่างคือ 1. หนึ่งอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามากินจัญญายตนะพิจารณาวันโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือสี่ในวันสัญญาณาสัญญาเจตนะเป็นตัวจบนี่ว่าในเมื่อวันรู้แล้ววันโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจําไอ้สัญญาแปลว่าความจ,จาจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูปรชานสีก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพระาะอาศัยรูปเป็นสำคัญความหิวเกิดขึ้นก็เพราะรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นก็เพราะรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นก็เพราะรูป การถูกนินทาว่ารายการสนเสริญเยนยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปใไ้การตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตายเป็นอนุวัอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรามาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปุจจาระปัสสาวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะความตายมาจากไหนเป็นอันว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญอรูปฌานนี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอารมณ์พระราหันต์ไหมบรรดาท่านทั้งหลาย ได้ย่าพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคนเมื่อทำเข้าทั้งจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เพราะอะไรเพราะในวาสัญญาณาสัญญาญตนะมันก็ได้แก่สังขารุเปฆายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยคือไม่รู้ไม่คิดไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงว่าฉันศัตรูจะมามาอย่างไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูตตรับเท่านั้นเองเนื้อศัตรูคือกิเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันม่อไรมันก็ฟัดมานนั้นฉะนั้นที่ท่านดีทรงในรูปฌชานยังไม่ใช่ประหญ์เพราะเป็นชานโลกีอารมณ์ชานโลกีในนี้มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ง ส่วนแรกแต่กาลังใจอย่างหนึ่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะเอ่อที่จับเสือกดคอเสือเข้าไว้หรือว่ามัดเสือเข้าไว้ถ้าเผลออะไรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือน,นนั้นเป็นอันว่าชาลโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ นั่นองค์สมเร็จในจอมไตรบรมศาสนดาเมือ่สสขขอทรงศึกษสากับพระอาราดาบทเราทักกันดาบทท่านก็ได้สมาบาออมัติแปดเือนกันแต่พระองค์สําเด็จพระพิจิตรธรรมานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋นอสมาบัติแปดนี่เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่งอำนาจของกิเลสยังไม่สาม,มารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉติประหารได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ส่งลาท่านอาจารย์ดังสองไปแสวงหาด้วยตรงเองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดกิเลสเป็นสมุดเฉท,ทประหารนี่ฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะก็คนพูดห่วงนอน ความจริงมันเองว่มันเพียจัดวันนี้มันรุวมงานมันหนักกลางคืนก็ไม่ก่อยได้หลับไม่ีเวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งอไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่าไหนกันบัางก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชานสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านลผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนำไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงจัดว่าอาคาตาโรตถชาคตา,าตา ตาถาคตไปนในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลถ้าไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอนันว่าสิ่งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็น,นเพียงชี้แนวทางเท่านั้นต่แนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแนละ้วไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพมะพทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากท <c oughs> ีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวค้อนฉานเลยนะ อากาสารัญจายตนาชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่งว่ารูปฌานสี่นี้เป็นกรรมฐานกลางเฮ้กรรมฐานกลางจะใช้ได้ก่คนทุจริตมีอยู่สิบอย่างเออหนึ่งปฐวีเกสินธาตุดินสองอาโปเกสินธาตุน้ำสามวายโยกับินธาตุลม สี่เตโชกสินธาตุไฟห้าอากาศกสินอากาศเสธาตุหกอาโลกสินแสงสว่างเจ็ดอากาศสารัญจายตนะแปดวิญญาณัญจายตนะเก้าอกินจัญญาจตนะสิบในวสัญญาณาสัญญาจตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่างสำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่ดูว่าสำหรับนอกจากสาสิบกออีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของพระองค์ <c oughs> ก็อย่าพูดกันไปเลยอย่าจะรู้จริจริตก็ไปดูคัสเซจริตก,ก็แล้วกันเน้อเสียเวลาเปล่านี่การที่จะเจริญอรูปฌานี้ต้องได้กสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิฏฐิคุย,ยานไม่ต้องได้กสินมากเอากสินอย่างเดียวแต่ความจริงได้กสินอย่างเดียวแล้วกสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก ถ้ากองแค่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุกถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีลักษณะเท่านั้นในแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระถนมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ภ้าชนะเท่านั้นในกรสินสิบอย่างนั่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยกล้่ยนี่การชํานาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชํานาญในกรสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าท่านโง่หรอก เรคิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทำอย่างเดียวมันยากถ้าต่อไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทําอย่างเดียวคล่องั้งเยอะแยะ <c oughs> ถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าช,เาชั้นออกชันได้ตามสมบายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็ที่เก้าอย่างนะั้นความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไปไงมันไม่ถึงไม่ถึงเลย วันหนึ่งก็รวบภาคไปทั้งดีไม่ทีจบเลยทีก็ทำอะไรจริงๆนะทีผมเคยบอกให้เวลาเป็เดือนสองเดือนเขาก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนกระยันเราจริงเราจังแล้วว่าพูดฝาดพูดฝาดพูดฝาดดีวันเดียวละสิบอีกเก้ากองมันได้เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์เดียวกันมันไม่มีอะไรตแบบกินข้าวนั่นแหละ มันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาถอะว่ากินเหมือนกันตักขมา้าใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเกลือนมันก็หมดเรื่องไอ้ภาชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่อันนี้สําหรับกบสิงก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงถ้าพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงชานสี่จะได้บ่นไม่ยากนะถ้ายากแนละ้วมันแยมใช้ไม่ได้ แต่ยังกระสินยังยากอยู่จะมาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินเธอกสินนิมิตทิ้งชาญนสี่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอ่ะคล่องนี่มันนึกมันอะไรปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่ครึ่งวินาทีปรากฏชัดเพื่อภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนหรือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดม่ได้ชั้นใด ไอ้ร่างกายของเราที่เกิดเองมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นไม่คันฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมนี่ปรสนาด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมกน้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลยเ <c oughs> ห็นว่าร่างกายของเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไปสารในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในบัรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุกข์แบบนี้อยู่ตลอดการตลอดสมัยเรามันต้องการเราจะมีความรู้สึก,กว่าร่างกายได้มีสภาพเหมือนอากาศคือมีลมว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไฟสันหาที่สุดมีด้ชั้นใดเราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินชั้นนั้นในร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงกันอากาศนี้จิ่ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินที่ร่างกายติดใจอยู่ เท่านี้ให้จิตทรงสี่เป็นอาชาสี่เป็นเอกาตาัอารมณ์มาทัว,วันเดียวก็ได้ไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียว,ยวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบทีก็แปะแล้วอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงจนตังต้งอาการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศก็าอากาศนด้ความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยไปชั้นใดอารมณ์ใจที่โกพันในอากาศสารนันใจยตนะก็เหมือนกับใจที่โกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีก ต่อไปสิ่งชีววาร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำนึกยินสมนักจิตเราเราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเฟ้งคว้างอยู่ในอากาศซึ่งไม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่อการอย่างนี้คล่องพอโถ่ใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าชานสีมันทรงตัว ไอชั้นแปดเนนี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ชั้นแปดชั้นเปิดมันชั้นสี่คือจับอรูปให้ทรงอยู่ในชั้นสีไอชั้นจริงๆก็ชั้นสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัติมีต่อไปก็วิญญาณัญจายธนะไอวิญญาณนี่ก็าเทือความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันร้อนมันหนาวมันกระหายมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมให้วิญญาณความรู้สึกนี้ตัดไปเสียบอกยาไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างขพงมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มีเท่าที่หาได้ไม่เกษกสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นชี่ความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปนเป้อนร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์เพราะไม่สามารถเจลีกเล่นมันได้เน่ก็เลยทำใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสียมันจะรู้สึกยังไงก็ช่างเข้มันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากแกนุงก่งาแกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเ <West> มื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไงก็รวมความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสียเมื่อกำลังใจที่เร <deutschen> ียกว่าวิญญาณคือความรู้สึกเ้าความรู้สึกอันนี้ที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าไปผัดหายความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเอง ที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตราย,ยากแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพื่อให้ทรงก,ก่อนนะทุกทุกฌานจะทําที่ไร่าทําคราวใดก็ตามต้องจับภาพกระสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิต เมื่อกําลังเขาก็สินส่งตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาล่ะก็ว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่านี่ต่อมาชั้นที่สามอักินจัญญายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกับสินให้ส่งตัวซะก่อนเรื่องภาพกับสินนี่ทิ้ไม่ได้จะเป็นกับสินอะไรก็ไม่ว่านทั้งหมดเนะี่ย อันนี้มีภาพกะระถิ่นปรากฏแล้วก็ถอนภาพกระิ่นทิ้งใช้อารมณ์คำคำว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศบางบางบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์มงคนและวัถตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ ก็มีคนคนมันก็ตายมีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไหลมันก็ตายไอ้ที่มันมีมขึ้นในขาดสายก็ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้วใอเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดอว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเสื่งที่มีชีวิตที่ปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอย้ความจริงนี่ยมันก็คล้ายวิปัสนาญาณมันเชีย่ยเกินนี้เดียวห่างกันชั่วเส้นผมผ่าสิบหกในเมื่อมีอรมชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายก่ขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว อยากกินก็ฉังมันอะไรก็ฉังมันให้ร่างกายไม่ใเราไม่ชั่วเราเหมือนกงบ้านเช่าที่เราอาศัยชั่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนนิพพานายานเปียบต่อไปตัว้ายตัวนี้ชนานาญแล้วตัง้งตั้งนี้ไม่เกี่ยวสิ่งให้มาจะบอารมณ์จิจต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแต่เราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายมันสบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจจ่าทางกายต่อไปที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ จะจำจะจมมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะดีกว่านี้ไอความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภาจากขันห้าคือร่างกายความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาเมื่อไร แล้วก็ทําใจให้มันทรงตัวที่ในฌานสี่เป็นนัว่าสมาบัตแปดนี้นั่นรูปฌานสี่รูปฌานสี่ถ้าเราทําได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีลราก็ได้ปฏิสัมพิทธยญาณและการเป็นพระอรหันต์นั้นมันขอไม่ยากถ้าท่านอนาคามีได้ฌานแปดแล้วแต่ความจริงท่านที่ปฏิบัติได้สมาบัตแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระอนาคามีเลย ถ้ามาปฏิบัติวิปัสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัติพระอารมณ์ใจอนชานแปดในอุปฌานสีนี้มันเหมือนกับวิปัสนาญาณขาดโยตัวตตดกันห้าจริงๆิวิเดียวเท่านั้นถ้าจะวิปัสนาญาณไม่นานนักก็เสวอราตผลเป็นพระอริยะบุคคลที่ปฟ้อมไปด้วยปริสัมพิทธายานอรรนดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนำคันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูคัสเศทที่มีไว้ที่วัดว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามคัเศตประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลาก่อนเพราะเวลาหมดแล้วขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจพระนิพพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี